สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ วันนี้ก้อยจะมานำเสนอเครื่องทำกาแฟที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลี นั่นก็คือแบรนด์ Lasanmarco ค่ะ รุ่น หนึ่งร้อย Touch ที่อยู่ด้านหลังของก้อยเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ แข็งแรงและทนทาน เหมาะสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างหนักนะคะสำหรับร้านกาแฟที่มีขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ สามารถชงกาแฟได้ต่อเนื่อง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แก้วต่อวันนะคะ โดยตัวเครื่องนะคะทำจากสแตนเลสขัดเงา มีด้วยกันทั้งหมด สาม สี สีแรกก็คือสีเทาดำค่ะ ส่วนสีที่สองก็คือสีเทานะคะ ส่วนสีที่สามก็คือสีแดงความจุของหม้อต้มที่อยู่ด้านในตัวเครื่องนะคะ ขนาด สิบสอง ลิตร วัสดุของหม้อต้มด้านในนะคะ เป็นทองแดงค่ะ แถมตัวเครื่องรุ่นร้อยทัชตัวนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับก้าน steam นมอัตโนมัตินะคะ ที่อยู่ด้านนี้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เราก็จะได้ฟองนมที่เนียนนุ่มนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบการ steam นมแบบ manual ชอบทำเองนะคะ ลูกค้าสามารถ steam ที่ด้านนี้ได้เลย ตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องรุ่นร้อยทัชตัวนี้นะคะ เรายังสามารถปรับแต่งอุณหภูมิจากด้านหน้าจอได้เองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับอุณหภูมิที่อยู่ด้านในหม้อต้มนะคะ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อน้ำร้อนแล้วก็ไอน้ำได้ค่ะ และตัวเครื่องรุ่นร้อยทัชตัวนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับวารันตีหนึ่งปีค่ะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ของแบรนด์ Lasanmarco รุ่นร้อยทัชตัวนี้นะคะ หากลูกค้ามีความสนใจ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Boncafe Showroom ทั้ง ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศนะคะ หรือทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ Facebook BoncafeThailand นะคะ ไลน์ at Official นะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการจะสั่งซื้อสินค้าอื่นๆ ทางช่องทางออนไลน์ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง สี่ ช่องทางตามที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ หรือถ้าครั้งหน้าลูกค้าต้องการอยากให้เราแนะนำสินค้าตัวไหนนะคะ ก็สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วก็รอติดตามชมนะคะได้ที่แฟนเพจบอนคาเฟ่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ